ปิดท้ายเบรกนี้ท่านผู้ชม อุบัติเหตุกันสักหน่อย อันนี้ต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆนะ เป็นรถกระบะบรรทุก เกิดเสียหลัก แล้วนาทีชีวิตคนขี่มอเตอร์ไซค์ท่านผู้ชม ต้องเร่งเครื่องหนีนะ
ค่ะ
นี่เขาเห็นแล้ว
อุ้ย นี่ อุ้ย
รอดครับ
ค่ะ
ได้รับบาดเจ็บแต่รอดชีวิต นี่เห็นแล้ว เร่งเครื่องหนีแล้ว
ค่ะ อุ้ย
เหตุการณ์นี้นาทีชีวิต ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องหนีเอาชีวิตรอดจากกระบะบรรทุกที่เสียหลัก พลิกตะแคงหมุนไล่ตามมอเตอร์ไซค์ที่ขี่หนี จนไปชนกับกระบะที่จอดข้างทาง หน้าร้านอาหารหนึ่งที่บ้านบึงแกลงขาเข้าที่ชลบุรีตรงแยกหนองปลือ เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้6 โมงเย็นตำรวจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ พบรอยครูดบนสะพานเป็นทางยาว 50 เมตร กระบะโตโยต้าวีโวสีบอล มีแผงข้างพลิกตะแคงข้าง แนบกับพื้นถนน ถุงปูนขาวกระจัดกระจาย มอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกอัดอยู่หน้ารถกระบะคู่กรณีกับฟุตบาท รถอีซูอามิซูบิชิที่จอดริมถนนอันนี้จอดอยู่ดีๆโดยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีชื่อคุณมณีนุชอายุ 37 ตัวเนี่ยเข้าไปมุดอยู่ที่ท้ายรถกระบะบาดเจ็บชายโครงขวาขาขวาและถลอก
มาจากทางไหนพี่
คนมณีนุชโอ้โหสุดชีวิตจริงๆผมเห็นแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากแยกหนองปลือจะกลับบ้าน ขี่ริมถนนช่วงคอสะพานได้ยินเสียงคล้ายยางระเบิดหันไปมอง เห็นแล้วกระบะลงสะพานมาเอียงตะแคงถลายพุ่งมาทางที่กำลังขี่ ด้วยความกลัวบิดคันเร่งหนีจะเข้าไปหลบร้านอาหารไม่ทัน พุ่งชนกระบะที่จอดข้างทางและรถกระบะที่คว่ำ ก็ตามเข้ามา
ยางแตกหนูหันไปมองเห็นพอดียังไงก็ถึงหนูแน่นอนหนูก็เลย ขี่เพื่อที่จะหลบเข้าร้านนี้เดี๋ยวคือมันมาแล้วอ่ะมันก็พุ่งหนูก็เลยพุ่งชน
ครับ
กระเด็นเนี่ยคันนี้ก็กระแทกมาแต่หนูว่ารู้อยู่แล้วรถมันถลายมาหาหนูก็เลยนอนอยู่ใต้มุดเข้าไปใต้ท้องรถ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม คนขับกระบะคันนี้ว่ายังไงบรรทุกปูนขาวเนี่ย
ค่ะบรรทุกมาจากกาญจนบุรีค่ะจะไปส่งที่แกลงจังหวัดระยองมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสะพานข้ามแยกลงสะพานเขาบอกว่าคล้ายๆกับรถที่ขับมามันไปเหยียบอะไรบางอย่างทำให้ยางรถข้างหลังฝั่งขวาระเบิดหลังจากนั้นมันเสียการทรงตัวค่ะแล้วก็เป็นภาพแบบนี้พลิกตะแคงแล้วก็ไหลมา
นี่เคราะห์ดีมุดเข้ามาอยู่ในคันที่จอดอยู่
ค่ะ
โอ้โหถ้าไม่บิดหนีนะ
อุ้ย
ถ้าไม่บิดหนีนะ
อืม